สวัสดีนะทุกคน นิกกี้มีถ่ายซุปตาร์พาตะลุยกับดีเจพี่อ้อยนะ แล้ววันนี้นะทุกคนก็คือไปบุกถึง Green wave เลย
มาจัดรายการเนี่ยพี่อ้อยทำอะไรบ้างหมายถึงว่าเข้ามาต้องทำอะไรลำดับขั้นตอนการเตรียมอะไรเงี้ยแล้วก็พูดถึงว่าแล้วแล้วทำไมถึงมาได้จัดกับพี่อ้อยพี่อ้อยพี่ฉอดอะไรเงี้ย
โอเค แต่เป็นดีเจนะ ได้โอเค
ชอบเสียงตัวเองไหมในหู
ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้แสดงว่าถ้าเกิดแชทหนักขวาหรือเขาดองไลน์แสดงว่าแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือเขาไม่สนใจเรา
มันบอกอยู่แล้วว่า
ใจร้ายอ่ะ
ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตฉันน่ะเออมันมันมัน
โอ้ใจร้ายจังเลยอ่ะ
เราถึงต้องยอมรับความจริงไงพี่ถึงได้บอกว่าไอ้ภาษาพูดภาษาพิมพ์เนี่ยเป็นแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะแปดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะยังไงก็ดูออก
เออ อืม เหรอ
คนเราความใส่ใจแสดงออกง่ายจะตาย
แล้วมันตื้อได้ไหมพี่มันตื้อจนกว่าเขาจะตอบบ่อยๆได้ไหมมันตื้อได้ไหมมันตื้อได้ไหม
อ่าบางคนบอกว่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลก
จริงไหมฮะ
แต่ถามว่าครองใจไหมพี่ว่าไม่ อาจจะรำคาญก็ได้
เหรอ
เฮ้ยยังไม่รู้ตัวอีกเหรอเนี่ย เดี๋ยวเขาขั้นตอนไม่ตอบจะกลายเป็นสู่ขั้น
<laughs>
แล้วหลังจากนั้นพี่อ้อยก็พาคุณเขาไปเต้นนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราไปดูสเต็ปคุณเขากัน คือแบบว่าพริ้วมากทุกคน ส่วนอันนี้ก็คือดึกๆเลยนะ คุณเขาก็ออกมาเดินเล่นแล้วก็พอกลับบ้านก็มาไลฟ์ชิลๆด้วย แล้วตอนที่ไลฟ์นะทุกคนคุณเขาพูดถึงตอนที่คุณเขาไปหาพี่อ้อยด้วย แล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันว่าที่คุณเขาคุยกับพี่อ้อยเนี่ยยังไงบ้าง
ผมลองไปถามพี่อ้อยนะ ผมคุยกับพี่อ้อยผมชอบคุยเรื่องความรักกับพี่อ้อยพี่อ้อยพี่ชอตอ่ะผมก็ถามพี่อ้อยว่าพี่อ้อยครับสมัยทำไมสมัยนี้คนเรามันเลิกกันเยอะ ทำไมสมัยนี้ผมเห็นแบบคนแต่งงานนะสิบคู่อ่ะผมว่าต้องมีประมาณสามคู่อ่ะอย่างต่ำอ่ะเลิกกันอะไรเงี้ยพี่อ้อยก็บอกว่าสมัยก่อนอ่ะสาเหตุที่คนไม่เลิกกันอ่ะเพราะว่าบางทีอ่ะ มันต้องทนเพราะว่าบางทีผู้ชายทำงานใช่ไหมครับผู้ชายทำงานผู้หญิงไม่ทำงาน ผู้หญิงเป็นแม่บ้านอะไรเงี้ยบางทีแบบแฟนเจ้าชู้แฟนนอกใจ คนเป็นแบบผู้หญิงอ่ะเขาไม่มีทางเลือกเขาไม่มีตังค์ไม่มีรายได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยต้องยอมอยู่กันแบบนานๆแบบอยู่กันมาอย่างนั้นอ่ะแต่ว่าสมัยนี้ผู้หญิงเขาก็ทำงานเนี่ยผู้หญิงเขาก็เลือกได้ผู้หญิงเขาก็ ทำงานบางทีเขาได้ตังค์เยอะกว่าเราอีกเขารวยกว่าผู้ชายอีกอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่รู้ว่าแต่ทนไปทำไมอ่ะเขามีสิทธิ์เลือกอ่ะ คนเรามันก็เลยแบบเลิกกันเยอะขึ้น คุยกับพี่อ้อยนะไม่ได้คิดเองเข้าใจป่ะ พี่อ้อยพี่ชอต พี่อ้อยเขาบอก เข้าใจป่ะ คุยกับพี่อ้อยอีกแล้วเขาบอกว่าคนเราอ่ะจะลืมแฟนเก่าได้แบบเต็มเหนียวอ่ะแปดปี คุยกับพี่อ้อยนะชอบคุยเรื่องความรักกับพี่อ้อย เจอพี่อ้อยก็เลยคุยเยอะอะไรเงี้ยเขาบอกว่าคนเรานะครับจะลืมแฟนเก่าแบบลืมสนิทเลยนะ ต้องใช้เวลาแปดปี นี่ แปดปีนะเขาบอกว่าแปดปีนี่คือลืมสนิทลืมอย่างสนิทนะแปดปี สี่ปีเนี่ยคือแบบ เริ่มลืมได้ เขาบอกนะครับที่เขาวิเคราะห์มานะครับสี่ปีคือเริ่มลืมเธอได้แต่แปดปีคือแบบ หายไปจากหัวใจแปดปี
แล้วนี่ก็คือแง่คิดดีๆจากที่คุณเขาไปคุยกับพี่อ้อยนะทุกคน แล้วส่วนที่คุณเขาไปถ่ายรายการวันนี้ ทุกคนรอติดตามด้วยนะ รายการซุปตาพาตะลุยนะทุกคน ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย